พวกเรากบ
เรียน
หลาม
วันนี้เราจะมาหนีผีแม่ชีกันนะทุกคนบลี
โอ้ยหลอนจริง
น่ากดสุด
วิธีเล่นแบบนี้ทุกคนก็ง่ายมากเลยนะครับเพียงแค่เราต้องหาทางออกจากสถานที่ที่นี้ให้ได้นะครับแล้วก็ในระหว่างที่เรากำลังหาทางออกเนี่ยก็จะโดนแม่ชีสุดน่ากลัวคนนี้ไล่ฆ่าเราเว้ย
ๆ โอ้โห
ๆเฮ้ย
ดูจากอาวุธของแม่ชีน่าจะตีเราทีเดียวตายแน่เลย
โอ้ยแต่จะว่าไปแม่ชีโคตรแข็งแรงเลยเนี่ยค้อนมันเริ่มเทิมเลยนี่
ทำไมเขาสตรองขนาดนี้นี่
ถ้างั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคนครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะไปเริ่มกันเลยก
ไม็ ไม่อยากเข้าเลยนี่ เกิดมาแล้วฉันอยู่ห้องน้ำ <laughs> ฉันเจอแม่ชี
โอ้ยเจออย่างเร็วเลย
โอ้โห โอ้ยเอเลี่ยน
<laughs> มันมาแล้ว มาแล้วหลบก่อน
เอ้ยพวกนายอยู่ที่ไหนอ่ะ
พวกฉันอยู่ห้องน้ำเว้ย
แถมเป็นห้องน้ำหญิงด้วย
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้โห
ฉันเจอกุญแจสีทอง
ไม่ออกมา
นี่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 พวกนายอยู่นี่
โอเค
เอาสวัสดีเจ้ากบอ่ะปิดประตูก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวผีมา
หา หาของเร็วพวกเรา
เออเชิญหาของอันนี้มันห้องฉันเนี่ยที่ฉันออกมาเนี่ยคือห้องนี้ไว้
อ๋อเหรอ
ใช่นี่เอากล่องออกได้ไหม
ดันออกได้ไหมนี่ดันออกอย่างนี้เลย
ดันออกดันออกแล้วเปิดประตูเคลียร์ไป เจ็บ
เออมีอะไรไหมนี่แถวนี้
อันนี้เป็นเหมือนห้องครัวอันนี้คืออะไรอ่ะเขาบอกว่าอะไร ต้องมีสมอง
<laughs>
เอ้า
จะกบโดนทุบหัวไปแล้ว
เอ้า
เจ้ากบตายแล้ว
อยู่ข้างๆก็ไม่บอกโหยืนเป็นเพื่อนเลย
<laughs>
โอ้ย
จะโดนไล่
ไปโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้หนีหนีหนี นี่ทางไหนจุกจุก ไป ตอนนี้พวกนายเจอของอะไรกันบ้างไง
ไม่มีเวลาได้หาของเลย
เอ้ยจะโดนรัวๆเลย
ใจเย็นใจเย็นเราต้องหาของกันให้เจอตอนนี้ก็อ้ายอีกแล้วเหรอ อ๋อคุณแม่ชี เอ๊ะ ไปเอา
ตอนนี้ฉันมาอ่านตรงห้องครัวน่ะ ไอ้ตรงสีแดงๆเขาเขียนว่าต้องการ small cable
โอ้ยเร็วเร็วรีบหาเธอฉันขี้เกียจโดนแม่โอ้ยแม่ชีอีกแล้วว่ะโอ้ยเจอแม่ชีโคตรบ่อย จุกอ่ะ ไป
เฮ้ย ได้ small cable แล้ว
เออสมอลเคเบิลมาใส่ในห้องนั่นเลย
โอเค
เอ๊ะ
เดี๋ยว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 
ฉันโดนฆ่า
อ้าว
ฉลามตายอีกแล้ว
อันนี้เอเลี่ยนใช่ไหมได้ได้กุญแจสีทองไอ้
ใช่
เว่ง
โอ้ยโอ้ย
small cable มันอยู่ไหนที่นายเจอก่อนหน้านี้ฉลาม
ใช่อยู่ไหนฉลาม
มันอยู่ในห้องเรียนเว้ยอ้า
ไอ้เว่ง
อ้ ว โอ้ ฉันกลับหน้าเริ่มเกมแล้วพวกนาย
อ้าวแสดงว่านายตายเยอะเกินนะ
เอ้ย
<chuckles>
เราต้องหา small cable ให้ได้ทุกคนคะไปใส่เลขที่ฉลามเจออะ
ฉันเจอแล้วฉันเจอแล้วฉันเจอแล้ว
เออไปใส่เลยไปใส่เร็วในห้อง cafeteria แล้ว
ไหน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 ตรงไหน
นี่ใส่ใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้ small cable
ใส่แล้วใส่แล้วฉันใส่แล้วฉันใส่แล้วฉันใส่แล้ว
โอเคใส่แล้ว อ่ะแล้วไงต่ออ่ะ
เราสามารถใช้ลิฟต์ได้หรือยัง
โอ้ยมีลิฟต์ตรงนี้
ใช่ได้กันลิฟต์ลิฟต์โอเคลิฟต์ใช้ได้แล้ว
เออโอเคทุกคนผมจะขึ้นไปด้านบน
โอ้โห นายขึ้นไปก่อนเลยจะเกิบ
จะไปก่อนนะเอเลี่ยนโอเคขึ้นลิฟต์
พยายามเข้านะพวกนาย
เฮ้ย Golden Safe Key อันนี้เก็บไปก่อนทุกคน ไปฉันเจอ safe key เปิดไงอันนี้
อย่า
close panel เว้ย
เอาล่ะได้เวลาลาก่อนแล้ว ไปก่อนนะจะเกิบ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งที่ฉัน
<laughs> ตายคาส้วมเลยนี่
ถอย
เอ้ย
เอาละเอ้ยนี่โค้ดทุกคนอ๋อต้องทิ้งก่อนนะครับแล้วก็หยิบนี่มาหยิบโค้ดมาเปิดประตูนี้ โอ้ เอาเอเลี่ยนนะอยู่ไหมอะ
ฉันยังอยู่ ฉันกำลังขึ้นไป
โอเคโอเคมาขึ้นมาฉันเจอกุญแจสีแดงกุญแจสีแดงเปิดตรงไหนเอ้ยนี่กุญแจสีทองนี่
พยายามเข้านะพวกนาย เดี๋ยวฉันคอยมองจากสวรรค์
ฉลามได้เล่นน้อยมากไงกุญแจสีทองหาให้เจอ โอเคเปิดนี่ได้
เอ้ย
โอ้โหคุณแม่ชีครับสวัสดีครับวิ่ง
เอ้ยโดนได้โดนไล่อีกแล้ว
โดนได้
โดนได้
ไอ้นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วทิ้งไว้ก่อน
นายรีบหาเร็วๆเข้ารีบหาเร็วๆฉันรอแม่ชีอยู่
โอเคจะเจอแล้ว golden key แล้วเดี๋ยวขึ้นลิฟต์ดีกว่าอ่ะเหลือแค่สามนาทีว่ะเอเลี่ยนเราจะออกได้ไหมนี่
เราต้องออกได้อยู่แล้วจะเกิบฉันเชื่อในตัวนาย
โอเคเปิดนี่ทุกคนครับ เจอกุญแจสีฟ้าอ่ะกุญแจสีฟ้าเปิดตรงไหนอะลืม
ไม่รู้เหมือนกันนะเจ้ากบ
โอ้โหนายนี่ช่วยได้มากเลยฉลาม
เอ้ย ตรงโรงยิมเคยไปหรือยัง
ไอ้เดี๋ยวลงยิมตอนแรกมันเปิดแล้ว
ฉันคิดว่ามันไม่เปิดนะตอนแรกน่ะ
เฮ้ยแม่ชี
นี่ขายนี้ได้ ไอ้กุญแจสีม่วงแล้วก็มีแฉลงมา
นายเอานายเอาชะแลงไปทุบในเอ่อในห้องน้ำหญิงไอ้น้องห้องน้ำชายอ่ะจะเกิบมันมีแผ่นไม้เยอะ
โอเค อ๋อนี่ไง เป๊ป แล้วมันพาฉันมาสไลด์ที่ไหนก็ไม่รู้นี่ลองเดินมาดูซิมีอะไรน่าทำเอเลี่ยนไหนไปลงยิมแล้วไปหยิบกุญแจสีม่วงได้นะเว้ย
ได้เลย
อันนี้เปิดได้ทุกคน เออ
เป็นไงบ้างพวกนาย
จะเจอใครไม่รู้ด้านล่าง
กายสบายดี
<chuckles>
เฮ้ยทำไมเหมือนฉันแบบ เฮ้ยมันอยู่ด้านนอกเลยไงเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณทำอะไรเนี่ย เอ้ยแต่ดูแม่ชีคนนี้เหมือนเป็นคนดีเลยนะ
ฉันว่าแม่ชีคนนี้น่าจะเป็นแม่ชีของจริงไม่ใช่แม่ชีปีศาจนะ
เฮ้ย
เอออันนี้อะไรคีย์การ์ดเว้ยคีย์การ์ด โอ้ย
<chuckles>
อันนี้เป็น safe door ทุกคนครับต้องใช้ safe key เปิดมั้งเออคีย์การ์ดต้องเปิดตรงไหนกุญแจเขียวตรงนี้โอ้กุญแจเยอะเลยว่ะ
เฮ้ยกุญแจเขียวไขประตูเจ้ากบ
เอ้ย เออใช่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 หายประตูนี้เอเลี่ยนนายโดนหายไล่หรือยังนี่นี่ไงนี่ไงเอเลี่ยน
เฮ้ยหวัดดีโอเคโอเค
นายมี safe key ไหมวะ
จะไม่มี
โอ้ยเดี๋ยวเอเลี่ยนนะไขประตูนี่เหรอ
มันขายไม่ได้อ่ะ
เออมันต้องมีสีเทาด้วยแล้วก็สีม่วง
เป็นสีชมพูไม่ใช่ล่ะ
อ่ะเออสีชมพูนี่มา
เอออันนี้อ้าว
อันนี้ไขได้อยู่
อ่ะอ่ะขายได้นี่
เออสีมันใกล้กันนะชมพูกับม่วงนี่เดี๋ยวฉันจะเอาคีย์การ์ดได้เลยแค่สี่สิบกว่าวิ
<laughs>
เฮ้ยพวกนายต้องหนีรอดนะเผื่อส่วนของฉันด้วย
โอ้นายนี่โคตรถ่วงทีมเลยฉลาม
ใช่
เฮ้ยมีตัวสแกน
ตรงนี้
เอาเรียบร้อย
เอ้ยอ้าว
เฮ้ย
เหลือสิบกว่าวิเอง
เฮ้ย
เรามาแก้มือกันไหมฮะโหเมื่อกี้ฉันกินจนแสบคอมาแล้วนี่
<laughs> ฉันก็แสบคอไม่แพ้กันแหละ
มารอบนี้ฉันรู้แล้วว่าต้องหาอะไรก่อน
เอาโรงเรียนเหมือนเดิมนะเว้ยเอาโรงเรียนเหมือนเดิมแก้มือ
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมไม่ใช่โรงเรียนวะ
อ้าว เออว่ะ
หรือว่าโรงเรียนมีหลายแบบ
เฮ้ย
มาถึงก็เจอเลย
โอ้ยตกใจเสียงนายเอเลี่ยนพยายามหนีพยายามหนีไปนะถ้าคนโดนไล่ไง
<laughs> จุกอยู่
วิ่งไปเรื่อยๆเปิดตู้ด้วยดูดิมีอะไรไหมในตู้ เออไม่มีห้องน้ำมีอะไรไหมเปิดดู สวัสดีครับ เฮ้ยทำไมห้องน้ำไม่มีส้วมเอ้ยเดี๋ยวอันนี้โอเค จึ๊บ แล้วก็เดินมาตรงนี้ครับทุกคนทะลุห้องไหนนี่ ว่าทะลุห้องน้ำมีห้องหนึ่งเหรอ
โอเคฉันรอดแล้ว
ตามนายมาติดๆเลยจะกบ
ไป ไป
เฮ้ย
ไป
ใครมีแฉลงมั่งวะ
จะไม่มีจะไม่มีแต่ตอนนี้คือโดนแม่ชีดักมาแม่ชีโซนนะ
แย่แล้วเจ้ากบจะกลับก็ไม่ได้จะไปก็ไม่ได้
สวัสดี <laughs>
เฮ้ยเราเราไปเราไปเออถูกต้องถูกต้อง
ฉันได้แฉลงมาแล้วพวกนาย
แฉลงก็มาเอาไม้ออกเลยเอาตรงไหนตรงนี้อ่ะ
เฮ้ย ข้างล่างอ่ะ ข้างล่าง
โอเคเรียบร้อย
หนีเลย
อันนี้เป็นกุญแจสีฟ้ากับสีเหลืองอ่ะแล้วเราจะผ่านไปไงตรงเนี้ยเป็นเหล็กไง
ฉันว่าเราต้องหาสายเคเบิลเพื่อต่อไฟก่อนเว้ย
อ๋อโอเค เปิดเทียโต้ทุกคน
ใครทำอะไรนี่
เปิดโต้อยู่ไว้เจอกุญแจสีเหลือง
ที่
นี่เจ้ากบฉันเจอที่ใส่เคเบิลเรียบร้อยแล้ว
เจ๋งไปใส่เคเบิลได้แล้วเคเบิลใส่ตรงไหนอ่ะ
นี่ใส่ตรงนี้แต่ฉันยังไม่เจอเคเบิลเลยเว้ย
อ๋อคือเจอที่ใส่แต่ยังไม่เจอเคเบิล
มันดักอยู่ตรงบันไดไอ้มาแล
หน้ี
ว
ไป
หาฟัง
นี่ปิดประตู
โอ้ยฉันโดนไล่อยู่ตอนนี้ฉันโดนไล่อยู่ แอบตู้ ได้ไหม
เนียนเหรอเจ้ากบ
เอาโดนโดนโดนตีทะลุตู้เลย
<laughs> เฮ้ยใครดีตกใจหมดเลย
ฉันเอง
ฉันเจอเคเบิลและพวกนาย
โอเคฉลามไปใส่เคเบิลได้เลยถ้าใส่เคเบิลนี่คือก็จะมีประตูที่ถูกเปิดได้ใช่ไหมเอ้ยไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอเคเบิล
โอ้ยฉันโดนอีกแล้วอ่ะ
สับสวิตช์
เฮ้ย
เฮ้ยฉันสับสเบิล <laughs> ฉันสับเคเบิลแล้วนะ
ซับเบิลมันคืออะไร
โอ้ย
<laughs> โดนทุบหัว
เอาล่ะภารกิจต่อไปทำอะไรอ่ะฉันเห็นว่าเอเลี่ยนมีที่ขุดไม่ใช่เหรอเอเลี่ยนเอ้ยโอ้โห
ตอนนี้ไม่มีแล้ว ฉันโดนทุบหัวไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจุกโจบาเจ
เฮ
โจบาเจ
้ย
ไป
ไอ้พวกนายฉันสับเคเบิลแล้วก็กดสวิตช์เปิดประตูแล้วเว้ย
อ่าจะโดนอะไรหรอ
เฮ้ยเปิดประตูไหนวะ
เออประตูที่เป็นกรงเหล็กนะเอเลี่ยน
นี่มาโตนี่มาโตที่พาเราออกนอกข้างนอกนี่ไงนี่ไงเออ
โอ้ย โอเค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 
เนี่ยมันสามารถขุดได้เว้ยตรงเนี้ยใช้ shovel อะ shovel
โอ้ยแต่มันหายไปแล้ว
เฮ้ยมันมาไหนเล่นมา
เฮ้ย
แน่ เจ็บเจ็บเจ็บโอ้
เฮ้ยโอ้ยโตมาเลย
แมปก็ไม่ใหญ่นะทำไมหาของไม่เจอทีวะ
แล้ว shovel มันอยู่ไหนวะนี่
นายจำได้ไหมราคาล่าสุดที่นายหยิบมาอยู่ตรงไหนอ่ะ
อ่าจะไม่ได้เลย
เอ้ยเจอแล้ว
นายเจอตรงไหน
ถ้าเจอตรงที่อยู่ตรงกุญแจทองนะเจ้ากบ
โอเคนายมาขายมาเอ้ยมาขุดเลยมาขุดเลยเร็วดูสิว่าในหลุมนั้นมีอะไร
อาจ้า
ไอ้คีย์การ์ดคีย์การ์ด
เอ้ย
คีย์การ์ดอยู่ตรงโน้นฝั่งโน้นเลยจะเกิบฝั่งโน้นฝั่งโน้น
เจ็บเจ็บเจ็บ
ฉันไขเรียบร้อยแล้วเว้ย
แล้วมีอะไรในห้องนี้อ่ะ
อ่าเราขึ้นตรงนี้ได้เราขึ้นตรงนี้ได้
อ๋อนี่ เจ็บ
อ่ะแล้วขึ้นมาทำไมนี่เฮ้ยเราต้องใช้แฉลงอ่ะอ้าวอ่ะปลดได้เลยเหรอ
เดินได้เดินได้
เราต้องหากุญแจฟ้านะเว้ย
นายขอดูก่อนอ๋อนี่เหลือแค่กุญแจฟ้าดอกเดียวทุกคนเพราะมีคนไขสีทองแล้ว
ใช่ฉันไขเองแหละจะเกิบ
กุญแจไอ้หัวแล้วเนี่ย
จะเจอหัวแพะด้วย
ไอ้หัวแพ้มันใส่อะไรได้เปล่า
เฮ้ยที่นี่ไงนี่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 หรือเปล่า
อันนี้คืออะไรที่บูชายันน่ะ
เออ
ใส่ไม่ได้
เหลือแค่สามสิบกว่าวิ
เฮ้ย
นี่จะไม่ผ่านสักด่านเลยหรือไงเนี่ย
ไอ้นี่จะเจอตรงนี้แล้วตรงที่เรามาตอนนั้น
นายอยู่ตรงไหนเจ้ากบ
ตรงที่เราเปิดไอ้นี่มาไงคีย์การ์ดมานะแล้ว
เฮ้ยไม่ทันแล้ว
เจ็ดวิ
โอ้โห
เออ
ไม่นะทุกคนโอ้ตายว่ะไม่รอดว่ะ
อ่า
ภารกิจการหนีออกจากแม่ชีเราหนีไม่รอดว่ะทุกคนทั้งสองด่านเลยเอาเป็นว่าพอแค่นี้แล้วกันทุกคนแสบคอมาแล้ว
แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้แล้วก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียงสามสิบห้าบาทเท่านั้น
ไปแล้วนะเมชีเฮ้ยพวกผมจะไม่อยู่แล้ว <laughs> ไปแล้ว
เออไปแล้ว
บ๊ายบายอย่าเจอกันอีกเลย
วิธีเดียวที่หนีออกจากแม่ชีได้คือออกจากเกมนะครับ
ไม่
ไป